<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคน ลูกๆหลานๆ เพื่อนมิตรสหาย น้องนุ่งเนาะ หมดทุกคน FC ที่น่าฮัก ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ บัดนี้ก็สิมีคำตอบให้เด้อ มื้อนี้เด้อ สิมาให้คำตอบ เพราะว่าเห็นถามหลายหลายคลิปแล้ว แต่แม่หมอนก็บ่ได้ตอบอีหยังเนาะ บ่ได้เว้าอีหยัง แล้วก็บ่ได้เม้นตอบอีหยัง บอกเลย บัดนี้สิมาตั้งคลิปบอกโดยตรงเนาะ ข้องใจ เห็นลูกหลานข้องใจเรื่องทองแม่หมอนเนาะ เรื่องอันสายแขนแม่หมอน ข้อแขนแม่หมอนเนาะ ไปไสว่าซั่นเด้ แม่หมอนมีคำตอบให้เด้อมื้อนี้เด้อ ว่าไปขายแล้วบ่ ไปขายเฮ็ดถุงตาแล้วบ่ เนาะ มื้อนี้ คลิปมื้อนี้แม่หมอนเห็นเนาะ แต่คลิปก่อนๆ หั้นเว้าว่าทองปลอม เว้าว่าทองปลอมเนาะ สายแขนที่เหลื่อมมากๆ อิหยัง เว้าไปนั่นแหละ แม่หมอนสิให้คำตอบเด้อ ปลอมหรือบ่ปลอมก็แม่หมอนสิให้คำตอบวันนี้นะ ให้ฟังคักๆ เด้อ ทองปลอมเด้อ แม่หมอนใส่นะ บ่แม่นของแท้ บ่ได้ขายไปไส มันดำ เพราะว่าแม่หมอนใส่เฮิงเติบเลย แม่นสิเหม็นเด้เนาะ แม่หมอนใส่หลายๆ คลิปเลยเนาะ เห็นใส่หลายๆ คลิป แม่หมอนใส่ให้เห็นน่ะ ใส่แขนน่ะ คำปลอมเด้อ แม่หมอนบ่มีปัญญาซื้อดอก ทองแท้นะ ของแท้นะ แม่หมอนบ่มีปัญญาซื้อ ของปลอมมันดำแล้วก็ปะแล้ว ปลดถิ่มแล้วมันดำเด้อ <laughs> บอกให้ฮู้ซะ บ่ได้ขายไปเฮ็ดถุงตาอีหยังดอก บ่ได้มีอีหยังดอก ปลดถิ่มแล้วมันดำ ทองปลอม เห็นมันงามเลยแม่หมอนก็ซื้อใส่ บ่แพงดอก เส้นเท่าใดบ่ ฮอดบ่ 100 กว่าบาท 100 บาท 100 กว่าบาทนี่บ่ หลายด้านของปลอมมันก็ มันคือของแท้ มันงามได้ ในตลาดเซโนนี่ เป็นตาอยากซื้อได้ แม่หมอนบางคนอยากเอ้ อยากแต่ง อยากมีแนวประดับใส่อยู่แล้วเนาะ ก็ซื้อมาใส่เนาะ มันก็บ่ได้ผิดบ่ได้แม่นอีหยัง ลูกหลานของมกของใจ อยากฮู้ของปลอมของแท้ ของปลอมเด้อ บ่แม่นของแท้เด้อ แม่หมอนใส่นะ ปลดถิ่มแล้ว มันดำ มันดำ มันนั่นแหละ มันโหลน ว่าซั่นซะ <laughs> <laughs> บ่ได้หายดีหากเด้อนี่ บ่ถิ่มแล้ว บ่ได้ขายไปใส่ บ่ได้ขายไปเฮ็ดถุงตอกถุงตา สิไปเฮ็ดถุงตาน่ะมีเงินต่างหากอยู่แล้วแม่มอนมีเงิน สิเฮ็ดต่างหากอยู่แล้วถุงตาน่ะสิไปผ่าตัดนี่ ผ่าตัดหนังตาย้อนนี่ มันมีโปรวันที่10มื้อนี้วันที่ 4ยังอีก6มื้อเนาะแม่มอนสิไปผ่าตัดนี่ เฮ็ดทั้งลุ่มทั้งเทิงโปรเพิ่น ทั้งลุ่ม2 ล้านกว่าทั้งเทิงก็2 ล้านกว่า ตกอยู่5 ล้าน 5 ล้านกว่าเกือบ6 ล้านสไลด์6 ล้านซะทั้งลุ่มทั้งเทิงนี่ ได้6 ล้านซะแล้วก็มีอีหยังอีกเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังให้อีกมีอีหยังอีก นี่เฮ็ดอันลดอยู่ร้อยตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีก เป็น7 ล้านปลายรวมทั้งหมดเป็น7 ล้านปลายกีบเด้อ ตกอยู่หมื่นกว่าบาทน้อยหนึง แม่มอนสิไปเฮ็ดวันที่10นี่ ตกก็หมื่นกว่าบาทน้อยหนึงมีเงินสกัวไว้แล้วอยากเฮ็ดหลายเดือนแล้วปะบะไว้อยู่เดือนนั้นเดือนนี้ ว่าสิไปเฮ็ดนะ แต่ก็บ่พอสิได้ไปจักเทื่อฝนก็ตกฝนก็ตกตลอดเนาะ ก็มันหาก็บ่ได้ไปเนี่ยคันฝนบ่ตกน่ะก็ได้ไปเฮ็ดแต่โดนแล้วละ เห็นฝนมันตกเลยก็เห็นว่ามันแดด ก็เลยไป น้องสาวพาไปน้องสาวเพิ่นเคยไปเฮ็ดอยู่ในหันอยู่แล้ว บ่อนเสริมความงามเพิ่นแหละนะประจำห้านประจำเพิ่นแหละนะ ที่น้องพาไปนะ เนาะ เว้าให้พัง อย่าเข้าใจในนั้นแนวนี้อย่าด่ามาเว้าจังสั่นเว้าจังซี่ คันอยากถามก็ถามดีๆอย่าเว้าแบบประสดกันนะ อย่าเว้าแบบประสดกันนะถามแบบมันบ่เหมาะสมนะ คันอยากถามก็ถามดีๆแม่มอน ใส่แขนแม่มอนไปใส่แล้วแม่มอนขายแล้วบ่ เรือไปใส่แล้ว แม่มอนใส่งามนะเสียดายเด้คันว่าขายก็เสียดายเด้อแม่มอนเด้อ คันว่าแม่มอนขายไปเฮ็ดถุงตาก็ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาต้องการสิ่งที่จำเป็นเฮาก็อยากสวยอยากงามเนาะให้เม่นมางามๆแบบนั้นเด้อคันสิเม่นนะ เฮาก็รักสวยรักงามแม่มอนก็รักสวยรักงามถ้าขายไปเฮ็ดแบบนั้นก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ไปใส่เงินแบบซุ้มสีซุ้มหาว่าซั่นซะ ให้เม่นมาดีๆเด้อล่ะเด้อ คันสิเม่นอีหยังก็ให้เม่นมาดีๆอย่าเม่นประสดกัน โอ้ยทองปลอมจังสั่นจังซี่โอ้ยขายไปเฮ็ดถุงตาแล้วจังสั่นจังซี่ แล้วก็มาตามหลังตามก้นกันมาเว้าอีกนะ มันบ่เหมาะ คันอยากเม่นก็เม่นถามดีๆยายเอ้ย สิไปเฮ็ดถุงตาบ่ขายทองขายอัน สอยแขนละบ่ แม่มอนก็สิได้เม้นตอบงามๆอยู่ในหัน อันนี้เห็นเว้าแบบคือประสดใส่นะ ก็เลยบ่อยากเม้นตอบซะในหันมานั่งเว้าแบบนี้ซะ ได้ยินจากปากจริงๆนี่ซะเนาะ สิได้โล่งใจเนาะสิให้โล่งใจว่าซั่นซะสิให้สบายใจ แบบนั้น อย่าเม่นแบบที่ว่าบ่เหมาะแบบที่มันบ่สมควรเม่นประสดประสั้นกันน่ะ มันบ่เหมาะแม่มอนเฒ่าแล้วยายนี่เฒ่าแล้ว62 ปีแล้วเด้ออย่าประสดอย่าประสดยาย คันบ่มักกะ บ่ว่าแล้วก็อย่าเม่นคันบ่มักก็ให้เซยๆอยู่ซะคันบ่ฮักยายคนนี้นะ คันบ่แพงยายคนนี้ก็เซยๆอยู่ซะเบิ่งแต่หูดูแต่ตาซะ เบิ่งไปเรื่อยๆว่าชีวิตของยายมันสิเป็นแบบใดต่อไป ข้างหน้า ติดตามไปเรื่อยๆคลิปยายน่ะ มันสิเปลี่ยนรูปกายรูปแบบใดออกมา มันสิเป็นแบบใด ยายก็ยังบ่ฮู้อนาคตของยายสิเป็นแบบใดมื้ออื่นมื้อฮื้อหรือเดือนหน้าหรือเดือนฮื้อ ปีหน้าหรือปีฮื้อ ยายก็ยังบ่ฮู้จัก เดาข้างหน้าบ่ฮู้ ยังบ่จักเนาะอันนี้ค่ะ จักสิเป็นแบบใดก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆคันอยากเบิ่งก็เม่นมา อย่าประสดใส่ยาย ให้เว้าดีๆ ได้นะคันอ่านคอมเมนต์อ่านแบบ มันบ่คักคอมเมนต์แบบบ่คักให้ตกใจวาบเลยได้ แบบตกใจวาบเลยเฮาคนเฒ่าเนาะ คนเฒ่าเนี่ยอยากได้ยินแนวอันคอมเมนต์มาม่วนๆโอ้ยแซ่บเนาะแม่หมอนเป็นตาแซ่บอาหารแม่หมอนกิน แม่หมอนสิไปทำความงามบ่เฮ็ดโลดเด้อแม่เด้อ ให้เว้าแบบนั้น เพราะว่าแม่รักสวยรักงามอยู่แล้ว ให้เม่นแบบนั้นแม่หมอนสิดีใจสิได้โตอายุให้ยายนะ คันเม่นดีๆเนี่ยป้าซ้ำซักวิตามินเศร้าโหลดพู้นแหละ เว้าซื่อๆแหละ คันคอมเมนต์แบบบ่อนประสดแม่น่ะป้า แม่มันตกใจวาบโลด ใจนี่สั่นจังซี่แหละ มันตกใจสั่นเอ้ากูเป็นจังไดวะ คือกูบ่ได้เว้าให้หยังให้เขานะให้ลูกให้หลานนะ เป็นหยังจังคอมเมนต์มาแบบนี้ นี่นะ ยายตกใจแม่ตกใจขอนำหลายๆเลยเด้อล่ะเด้อ สิหักหรือบ่หักสิสั่งสิแนวใดก็สั่ง ขอให้อย่าประสดยายเด้อแม่มนขอโทษยายขอโทษขอนำหลายๆคนเฒ่าแล้วอยากได้ยินสิ่งที่ม่วนๆสิ่งดีๆสิ่งที่เหมาะสมถ้าคอมเมนต์มาน่ะ คันบ่อยากคอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังเลยก็บ่ต้องคอมเมนต์ คันสิคอมเมนต์แบบสิ่งบ่เหมาะแบบประสดนะบ่คอมเมนต์ก็ได้เด้อแม่มอนบ่ฮู้จักเจ้า อันนี้แม่มอนขอโทษขออนุญาตเว้าคนที่คอมเมนต์เว้าใส่แม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนบ่ได้เว้ารวมเด้อ อ่านเบิ่งโลดคลิปแม่มอนน่ะ คลิปล่าสุดน่ะก็มีอยู่เว้าใส่ ลงไป3คลิปแล้วมื้อนี้ บางมื้อแม่มอนก็ลง3คลิปบางมื้อก็ลง4คลิปบางมื้อก็5คลิปอิงตามที่ว่าเหือแห้งแม่มอนเฮ็ดได้ว่าซั่นซะ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นเนาะ อย่าประสดประสั้น ยายเถอะขอร้อง ขอร้องหลายๆแหละลูกเอ้ยหลานเอ้ยหรือว่ารุ่นลูกหรือรุ่นหลานนี่อันนี้ยายก็บ่ฮู้เนาะ หรือรุ่นเอื้อยหรือรุ่นซ้ำกันนี่ก็บ่ฮู้ที่เม่นเข้ามาเนาะ ขอโทษหลายๆเด้ออย่าประสดประสั้น ใส่ยายขอนำหลายๆ
แต่คนเฒ่านั่นน่ะ
ไหวแหละเด้อไหวแหละขอโทษหลายๆไหวแหละ คันอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาดีๆ ยันยายสอกตายได้ซึ่งเจ้าสิมีบาปมีกรรมนะ ยายเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วแล้วก็ความดันแล้วก็โรคหัวใจแน่คู่มือนี่ เป็นหยังอยู่น้ำยาได้คู่มือนี่ บ่แม่นแม่มอนสิบ่มีโรคประจำตัวได้มี แต่ก็สู้ เอายังยางได้ไปเป็นก็สู้เนาะ กินหยังก็กินซ้ำเหือซ้ำแห้งแม่มอนกิน ซ้ำเหือซ้ำแห้งแม่มอนหา ว่าสั่นซะ เหือแห้งเฮาหาได้ซ้ำใดเฮาก็กินซ้ำนั้น เฮาไปได้เฮาก็ไป ว่าในนั้นเนาะ ให้เข้าใจคือจังสั่นเด้อ บอกแล้วเนาะให้เข้าใจมีคำตอบให้เด้อโอเคคลิปนี้ก็แม่มอนลาก่อนเด้อมาทุกผู้ทุกคน บาย <laughs>